สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะ สวัสดีพี่น้องและกับแฟนคลับสุขุสุคนเนาะมื้อนี้นะจ๊ะกะมาเจอกันอีกเทื่อนึงกับ ช่องใบเตย Channel นะคะมื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งว่า สิกินข้าวกับหยังสิเฮ็ดอีหยังกินน้องตั้มหรือว่าอีกระเทยตั้มอีเฒ่าสิเฮ็ดหยังให้กินเนาะเฮากลับมาเบิ่งได้เลยค่ะ อ่ะเบิ่งออเดอร์ไปก่อนนะคะ นี่ก็คือแกงเห็ดละโงกนะคะ แกงเห็ดละโงกหากินบ่ได้เด้อแถวนี้เด้อ นี่ ฝีมือน้องตั้มอ่ะ สวัสดีค่ะเชฟ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้เฮ็ดหยังให้กินก่อน
แกงเห็ดละโงกค่ะ
มีอีหยังอีกแน่
ยำปลากระป๋องทอดไข่ป่นกบ
ได้เห็ดละโงกมาจากไสคะ
ไปเก็บที่ทั้งผู้ค่ะ
มื้อนี้สิพาไปไสแน่ก็มื้อนี้
จะไปขึ้นภูเขามาเนี่ย
เว้าดังๆเนี่ย
หูไม่ได้หนัวข้าว ร่างกายปกติ
<laughs> แซ่บบ่
ท่านได้ซิม ผักติ๋วมันแก่
ผักติ๋วแกคือหนาคนนั่น
แกก็อีไทยค่ะ
แกคืออีมันแกงให้กินนี่ล่ะค่ะเบิ่งหนามันแซ่บบ่แซ่บเบิ่งเด้อค่ะเด้อ
เลิศเลิศ แซ่บ
มื้อนี้ก็สิมีแกงเห็ดละโงกนะคะทอดไข่แล้วก็ป่นกบ เนาะ เอาอีหยังใส่ค่ะน่ะ
น้ำข้ามไปตักแก้วเจ้าของเหรอใส่รถ
เอาหันมาเว้ากับพี่น้องเลยนี่
เฮ็ดกะเพราอยู่ข้าว
คิวไปใส่ค่ะนี่คิว
holiday มื้อนี้ holiday คิวมื้อนี้ holiday
<laughs> คิวหยุดงานค่ะมื้อนี้คิวหยุดงาน
เดินหนังจังหน่อย
เอา นางสิเติมน้ำอมฤตนะคะ ส่วนผสมของแกงเห็ดละโงกนะคะก็มีตะไคร้
ยายน้อย เอาถ้วยมาตักให้ยายเฒ่าเร็วจังสิใส่บักพริก
ใบขี้กระตูด ตะไคร้ใบขี้กระตูดแล้วก็ผักติ้วนะคะแล้วก็
ใบขี้กระตุ้งขี้กระตูดนั่นมัน
เอ้ยบ่แม่นใบขี้กระตูดผักอีตู สวัสดีค่ะ นางย่านกล้องนะคะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาขอกินข้าวก่อน
หนูว่าจะให้พี่หนีบผมออกแล้วก็หาอะไร
เฮามาเบิ่งค่ะเฮากลับมาเบิ่งนี่เด้อค่ะกับข้าวเฮาสิมีทอดไข่ อันยำปลากระป๋อง ป่นกบ ผ้าหมู
มันหวานอยู่หวานอยู่
อ่ะ ลัดดาวาน สวัสดี FC เนี่ยดู
สวัสดีจ้า
นี่ก็คือน้องโอลัดดาวันนะคะนางเอกเก่าของหนูพานนะคะ
พ่นพ่นพ่น
หนูพาน
พ่นพ่นใช่ไหมเบ้า
หนูพานเอียงเกาะ หนูพานเอียงเกาะ เหรอ
พูดกันเลย
หนูพานบันเทิงศิลป์บอก
พิเศษสิ
เออหนูพานวิเศษศิลป์ นะคะน้องโอตอนนี้ก็ติดโควิดอยู่น้องก็เลยมั้ง ทำนู่นทำนี่อยู่ชลบุรีเนาะก็สิแบบ อวบๆขึ้นแน่จักหน่อย นะคะ โอ้บ่แม่นนางเอกบ่แม่นนางเอกโตร้ายเก่าค่ะ โตร้ายเก่านางเอกสีนางอยู่ทางผีเด้อดีค่ะ
ว่าไงครับผม
เฮ็ดอีหยังค่ะนี่
อ๋อ ปอดปอดน้องลาเคยกินปอดบ่
ปอดติ เมนูอีหยังมื้อนี้
เมนูต้มแซ่บปอดต้มแซ่บปอด
ต้มแซ่บเนาะ
ครับ
พี่อ๋องเราก็สิขายต้มแซ่บอยู่ตลาดนัดเอพีชลบุรีเด้อค่ะมื้อนี้เราก็สิเฮ็ดต้มแซ่บไปขายก่อนสิเฮ็ดต้มแซ่บพวกเฮาก็สิไปเที่ยวกันก่อนเนาะก็สิอัปเดตชีวิตของพ่อค้าแม่ค้าอัปเดตชีวิตในแต่ละมื้อให้สู่คนได้เห็นเนาะ นะคะ ยาย กินข้าวแซ่บบ่ยาย แซ่บอยู่หล่าเพิ่นว่าเพิ่นก็กินข้าวกับแกงเห็ดละโงกเนาะ <laughs> ยายสวัสดีแฟนคลับเนี่ย พูดเราเฮียกินข้าวคำใหญ่ <laughs> อันนี้ต่อด้วยเมนูหยังคะนี่
คุณปนกบ
อุ่นปนกบนางกะสิเฮ็ดปนกบแต่ละมื้อเนาะ
ปนไปหมู่บ้าน
กับข้าวในแต่ละมื้อเฮ็ดไว้หลายๆแล้วนางกะสิมาขัวใหม่หรือว่ามาลีกับข้าวใหม่กินในแต่ละมื้อเพื่อที่เฮาสิได้ประหยัด
บ่แม่เขาไปนอนยายบุตร
ค่ากับข้าว <laughs> เนาะ ค่ะบัดนี้ เฮากินข้าวแล้วเด้อพี่น้องต่อไปนี่เฮาก็สิพาไป ทำบุญไปเบิ่งเขาอยู่วัดธรรมนิมิตรมื้อนี้เฮาสิแว่นไปนะจ้าพี่น้องจ๋า นะคะ เดี๋ยวเฮาก็ สิอัปให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะว่าเฮาสิไปเที่ยวไสอิหยังจั่งใดเนาะ ตอนนี้กำลังแว่นเด้อค่ะ
ผู้เฒ่าอีกแล้ววันนี้
ค่ะตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วเนาะหม้องนี้ก็สิ เป็นไหว้ วัดใหญ่เนาะไอ้อิหยังก็พระใหญ่วัดธรรมนิมิตรค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราก็มาไหว้พระกันก่อนเนาะ นะคะ อันนี้ก็วางเงินบูชาดอกไม้ก่อนเนาะนะคะ
ค่ะ
เอาดอกบัว ดอกบัวก่อนเด้อค่ะ อันพี่น้องไหว้พระเสร็จแล้วเด้อบัดนี้สิพามาเก็บเห็ดนะคะ มาเบิ่งว่ามันสิมีเห็ดอีหยังแหน่เทิงนี้เทิงภูเขาเด้อ อันอีอ่องป่องก็ย่างขึ้นไว้ว่าซั่น อ้อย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  <laughs> มาเอา มันเป็นเห็ดอยู่บ่นี่ เฮ้อสู
เจ้ามาหาเก็บไว้ที่ละ ห้วยกระเจ้า
แม่นอยู่บ่สู ได้จักดอกบ่ค่ะ
อ้ายต้นบักข้อต้นนี้นะ
เออแม่นอยู่
ต้นบักข้อกับต้นกันของตัวนี้ต้นกันของก็คือจังต้นผักขี้เหล็กนี่แหละมันสิขมๆ อ๋อ อะไรเนี่ย
ขี้หมาค่ะ โอ้ย
อีโอจองแล้วต้นนั้น วัดนี้อีโอจอง
ลงดีๆเด้อสู เฮาก็สิไปต่อกันเนาะค่ะเดี๋ยวไปหม่องจุดชมวิวเดี๋ยวก็จังเบิ่งอีกเทื่อต้นมันแก้วตัวนี้
ใส่ ชิโม่
อาว่า
เนี่ยต้นไม่บงมันเขียว
ไปพี่น้องไปต่อ ขี่รถชมวิวเด้อค่ะเด้อ
มึงระวังดีๆเด้อบางทีรถมึงบ่มีเบรก
เอา เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อรถบ่มีเบรกลงก่อนเด้อมาฮอดแล้วเด้อพี่น้องโอ
ถอดกุญแจ้เด้ออีเตยถอดกุญแจเด้อ
ย บอกเลยว่ารถบ่มีเบรก ดีแล้วมาฮอดอย่างปลอดภัย
ได้ล็อกข้อบ่ได้นะมึงจับมึงดูลืมเปล่า
รถไผ ล็อกอยู่
เอาเนี่ยเอาเนี่ย เอาโอ้ถ้ากล่องไหม
เดี๋ยวเฮาก็สิพามาเบิ่งวิวเด้อค่ะเดี๋ยวเฮาขึ้นไปไหว้พระก่อน เนาะ ค่ะตอนนี้ก็กลับมาฮอดบ้านแล้วเด้อพี่น้อง
กลับมานานแล้ว ถึงก่อน
ตกใจเว้ย
อ๋ออ้าวกลับมาโดนแล้วมันนะ
กลับมาฮอดบ้านแล้วเด้อพี่น้องจังใดก็แล้วแต่นะคะฝาก กดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ก็ดีนะคะที่สำคัญนะคะอย่าลืมสับตะไคร้ นะคะกดติดตามแล้วก็ กดกระดิ่งน้ำเด้อกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าได้เฮ็ดคลิปอีหยังมาใหม่ๆแล้วก็สิได้อัพให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะค่ะแล้วก็ อัน สำหรับมื้อนี้ก็พอส่ำนี้ล่ะเนาะเดี๋ยวเฮาจังมา คุยกันใหม่ในคลิปหน้ามาเบิ่งว่าคลิปหน้าเฮาสิเฮ็ดอีหยังแหน่
เอา เฮ็ดหยังเบื้องหลังเบื้องหลังหมอลำเขาเฮ็ดหยัง
เบื้องหลังหมอลำ
อันนี้
อ๋อเอาเบิ่ง
เบื้องหลังหมอลำเป็นหยัง
เบื้องหลังหมอลำก่อนเด้อค่ะ นี่เบื้องหลังน้องโอรัตดาวันนะคะ
ไม่ใช่ นางเอกสาวหน้าโง่น้องโอรดาวัน หล่นตุบหล่นตุบหล่นตุบ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ ไอเขาเรียกว่าตัวโกงสาวหน้าโง่น้องโอรัตดาวันค่ะส่วนนางเอกสาวอยู่ทางนี้นะคะนางเอกสาวหน้าสวย อีหยังวะ
น้องสำรวยระดา
<laughs>
อีสำรวย
โอเคเนาะพี่น้องเนาะซ้ำนี่ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมาพบพ้อกันในคลิปหน้าละกันเนาะเดี๋ยวสิอัพลงให้เบิ่งเรื่อยๆละกันค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย